กินกับโกครับตอนนี้ผมอยู่เจริญนคร 55 ข้างในเขามีร้านเด็ดหนึ่งร้านเป็นร้านอาหารอีสานนะฮะนั่นก็คือชื่อร้านอีสานตามสั่งป้ารัตน์ลุงเตี้ยร้านอยู่ด้านในแล้วเข้าไปประมาณสัก100 เมตรรสชาติจะเป็นยังไงไปกินกันครับ
อีสานตามสั่งป้ารัตน์ลุงเตี้ยถือว่าเป็นร้านลับอีกหนึ่งร้านแถวเจริญนคร ที่ใครหลายคนบ่นว่าอยากจะมากินแต่หาร้านค่อนข้างจะยากมากฮะวันนี้ผมพามาให้เห็นแล้วครับว่าร้านมันเข้ามาทางไหนและมาอย่างไร จุดประสงค์ของการมาในครั้งนี้เพื่อผมอยากจะมาลองชิมดูเพราะเห็นในโซเชียลโด่งดังกันมาก โดยเฉพาะจิ้มจุ่มเขาส่งมาเข้าประกวดเขาบอกว่าโกบอยถ้าเกิดมาต้องมากินร้านนี้ เพื่อไม่ให้เสียพิธีและคอนเทนต์เปิดเมนูกันดีกว่ามีอยู่2หน้าเท่านั้นครับเมนูเขาจะเป็นอาหารอีสานล้วนรวมถึงจิ้มจุ่มที่อยู่ด้านหลังไม่พูดเยอะเจ็บคอขอสั่งตำปูปลาร้ามาลองชิมกันก่อนดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงลืมบอกไปตำปูปลาร้าจานนี้ในราคา40 บาทกินแล้วผมบอกตรงๆเลยว่าตัวน้ำปลาร้าแมงโคตรนัวเลยท่านผู้ชมครับผมแอบติดใจเลยสั่งเมนูตำป่าอีสานในราคา50 บาทมากินอีกหนึ่งจานสำหรับผมแล้วนะฮะ2เมนูนี้อันไหนก็ได้เด็ดพอๆกันครับอร่อยครับและนี่คือทีเด็ดของทางร้านที่คุณมาแล้วไม่ควรพลาดนั่นก็คือไส้ย่างในราคา70 บาทความเจ๋งของร้านนี้เขาย่างด้วยเตาถ่านเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นหอมบวกกับตัวไส้ย่างทำมาแล้วโคตรดีสะอาดสะอาดและนี่คือคอหมูย่างในราคา70 บาทเพื่อนๆครับทางร้านเขาแนะนำผมมาเขาบอกว่าทานแล้วมันนุ่มผมลองกินดูแล้วโอ้โหแม่งนุ่มจริงๆว่ะแนะนำต้องทานคู่กับข้าวเหนียวถึงจะเด็ดครับส่วนจานนี้เขาเรียกว่าน้ำตกหมูในราคา60 บาทถ้าจะพูดไปแล้วความนิ่มของหมูถือว่า the best เลยครับส่วนจานนี้เขาเรียกว่าเสือร้องไห้ในราคา70 บาทโอ้โหจานนี้ขอบอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดที่จะสั่งข้าวเหนียวมากินคู่กันและนี่คือวิธีเอาผีมาลงหม้อมึงจะบ้าเหรอและนี่คือเนื้อน่องลายจิ้มจุ่มในราคา200 บาทเท่านั้นขอบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณมาร้านนี้แล้วไม่สั่งเมนูนี้คุณพลาดเอามากๆครับตั้งแต่กินเนื้อจิ้มจุ่มที่เป็นเนื้อน่องลายมาไม่เคยกินอันไหนที่กรุบและนุ่มขนาดนี้มาก่อนเลยครับร้านนี้ถ้าเป็นจิ้มจุ่มเนื้อน่องลายผมยกให้เป็นที่หนึ่งในใจของผมเลยดีกว่าส่วนน้ำจิ้มของตัวจิ้มจุ่มนะครับเขาจะมีความเปรี้ยวติดหวานเล็กน้อยเท่าที่ทราบเขาใช้น้ำมะขามมาเลยทำให้รสชาติกลมกล่อมเอาเป็นว่าใครมีโอกาสนะครับร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ 4:30 นและปิดเป็นเวลาเที่ยงคืนร้านเปิดทุกวันจอดรถได้ริมถนนหน้าปากซอยวันนี้กินกับโกขอรายงานตัวเพียงเท่านี้ไปก่อน